วอนบินเคยจูงมือส่งน้องขึ้นเวทียังไง วันนี้พี่มาส่งแล้วนะ เป็นการบอกว่าพี่จะ support น้องตลอดไป แม้ว่าสายตาที่เคยภาคภูมิใจในตัวของคิมแซรอน จะแปรเปลี่ยนเป็นคราบน้ำตาในวันที่จากไปของน้องสาวผู้เป็นที่รัก หากย้อนความสำเร็จและเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนเสียน้ำตา คือความสำเร็จของคิมแซรอน ในภาพยนตร์เรื่อง The Man from Nowhere ที่ทำให้เธอนั้นได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากหลายเวที ไม่ว่าจะเป็น Korean Film Award และ Bill Film Award โดยเฉพาะกับงานเวที Korean Film Award และวินาทีที่ประกาศชื่อของคิมแซรอน วอนบินก็ยังมีการลูบหัวเพื่อเป็นการให้กำลังใจ แถมสายตาของวอนบินก็ดูภูมิใจในตัวของคิมแซรอนมาก ทั้งละมุนแล้วก็ดูอบอุ่นเป็นที่สุด ยิ่งได้เห็นภาพตอนที่พี่จูงมือกันตอนเดินพรมแดงก็เป็นพี่ชายที่น่ารักเสมอ สัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนจากผู้ชายคนนี้ ถึงจะไม่ใช่พี่ชายแท้ๆ แต่การกระทำของเขาก็แสดงให้เห็นว่าพี่เขา support น้องคนนี้มาก และวอนบินก็มักจะยืนอยู่ตรงนั้นเสมอ เรียกได้ว่าเป็นกัลยาณมิตรต่างวัยที่เริ่มสนิทกันตั้งแต่ปี สองพันสิบ เมื่อทั้งคู่ได้มีการร่วมแสดงในภาพยนตร์สุดระทึกขวัญ The Man from Nowhere ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั่วประเทศ และวอนบินก็ยังเคยให้สัมภาษณ์เล่าว่า ตอนที่ร่วมงานกันกับแซรอนวัย สิบ ขวบ เป็นเด็กที่ไม่ชอบกินบุหรี่ที่เขามักจะสูบเป็นประจำในกองถ่าย จนทำให้วอนบินตัดสินใจเลิกสูบบุหรี่ในทันที แม้ว่าภาพยนตร์จะจบลงแล้วก็ตาม ความสนิทของทั้งคู่ก็ยังดำเนินเรื่อยมา จนกระทั่งมีข่าวการจากไปของน้องสาวคิมแซรอนในวัยเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวสุดช็อกของวงการบันเทิงเกาหลีเลยก็ว่าได้ และด้านนักแสดงหนุ่มวอนบินก็ยังเป็นหนึ่งในคนบันเทิงที่ไปร่วมงานไว้อาลัยของเธอตั้งแต่วันแรกอีกด้วย จนแฟนๆนั้นก็ยังชื่นชมการกระทำ เพราะตั้งแต่วอนบินหยุดรับงานแสดงไป ก็แทบจะไม่ค่อยได้เห็นงานในวงการบันเทิงเลย แต่การที่เขากลับมาส่งคิมแซรอนก็คงจะเป็นการทำหน้าที่ครั้งสุดท้าย และเขาก็ยังคอยช่วยเหลือเธอเรื่อยมา แม้ว่าน้องสาวของเขาจะจากไปแล้ว แต่ก็ยังช่วยเหลือ เพราะว่ามีข่าวลือออกมาว่าวอนบินเคยจะเสนอช่วยจ่ายหนี้ แต่กลับถูกต้นสังกัดปฏิเสธไป นี่สีนะเทพบุตรทั้งในจอแล้วก็นอกจอ สมกับที่เป็นแฟนคนแรกของใครหลายคน ที่สาวๆทั่วเอเชียต่างตกหลุมรัก ด้วยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาแบบแม่พิมพ์นิยมที่ดูลงตัว ที่มารวมกับฝีมือด้านการแสดงที่ไม่ธรรมดาของเขา ทำให้พระเอกคนนี้ไม่ได้มีดีเพียงแค่หน้าตาเพียงอย่างเดียว จนแฟนๆหลายคนนั้นก็ยกให้เขาเป็นสมบัติของชาติกันเลยทีเดียว